วันนี้แม่ทำผัดพริกสดกั้งทานกันค่ะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ กินกับติ้งครัวบ้านๆอาหารทำเองทำทานกันเองได้ทุกมื้อมากันแล้วค่ะ ห่างหายกันไปนาน อยากกินแซ่บๆเผ็ดๆแห้งๆของพริกกระเทียมค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้ผัดพริกกระเทียมรวมกันแล้วก็ได้กั้งนะคะ เป็นกั้งที่เขาแกะเนื้อมาจากตลาดนะคะ ก็ประมาณกิโลละหกร้อยนะคะ แพ็คนี้สองร้อยสี่สิบบาทค่ะพี่ๆค่ะ อยากทานทำยังไงได้คะ ยอมค่ะ ผัดแห้งๆแบบนี้นะคะ กระติ้งก็จะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสนะคะ น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ชิมก่อนปรุงเพิ่มนะคะ เดี๋ยวจะเค็มไป ผัดแห้งๆแบบนี้แหละค่ะ ใครมีใบกะเพราจะโรยใบกะเพราใส่ลงไปก็ได้นะคะ เพราะติ้งผัดคล้ายๆกะเพราแหละค่ะ แต่ติ้งจะเน้นเป็นกระเทียมเยอะๆนะคะ ก็กรอบๆหอมๆนะคะ นี่กั้งของติ้งสุกแล้วค่ะ พร้อมรับประทาน แต่ติ้งก็จะโรยต้นหอมเข้าไปนะคะ เพื่อให้มีสีสันและก็ความอร่อยเวลาทานนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวติ้งจะตักเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ เป็นอาหารมื้อเที่ยง เมนูอาหารทำง่าย อร่อยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ้งด้วยนะคะ จะขยันทำคลิปมาฝากกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ผัดพริกสด